ทำไมท้าวเวสสุวรรณ รุ่นพลิกดวงเหนือดวงถึงแพง เพราะว่า เนื้อมหาชนวนมวลสาร เป็นการหลอมรวมของวัตถุมงคลเบญจภาคีที่เข้มขลัง อาจารย์ป๋องสุพรรณ ต้องการให้วัตถุมงคลนี้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ศรัทธาและ ผู้ที่เช่าหาทุกท่าน เลยมีมวลสารชนวนเก่าชุดเบญจภาคี 1. เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง 2. เหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติ 3. เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า 4. เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม 5. เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ชนวนมวลสารเก่าเบญจภาคีเหรียญอยุธยา เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ เหรียญหลวงพ่อชมวัดพุทไธศวรรย์ เหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เหรียญหลวงพ่อเพชรวัดนนทรี ชนวนมวลสารแห่งยุคปัจจุบัน เหรียญหลวงพ่อหวนอดีตเจ้าอาวาสวัดพุทไธศวรรย์ เหรียญเหนือดวงหลวงพ่อโชติเจ้าอาวาสคนปัจจุบัน พระราหูเทพรักษาเจ้าคุณถนอม วัดสุทัศน์ ศิษย์สายตรงเจ้าคุณศรีสน และยังมีชนวนเหรียญอีกมากมาย